ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้จะมาถ่ายแบบปกนิตยสาร Prestige นะคะ ใครยังไม่ได้ซื้อนิตยสาร Prestige ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ไปซื้อได้เลยจะมีรูปอ๋อมอยู่ที่หน้าปกนั่นเองค่ะทุกคนมาหาอ่านกันเยอะๆนะคะ เราต้องวิ่งไหมเนี่ย ตายแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel นะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม The Ritz-Carlton นะคะ แล้วก็โชคดีมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้จะมาถ่ายแบบปกนิตยสาร Prestige นะคะ ในคอลเลกชันของ Gucci New Collection เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีชุดอะไรบ้าง แล้วก็สวยขนาดไหนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีช่างหน้า ช่างผมกิติมศักดิ์นะคะ นี่ค่ะ คนเดิมตลอดไปนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ นี่
เปลี่ยน
Gucci
เอ๊ะปิดได้ปะวะ
มีอะไรเอาช่วยบอกได้นะคะ
ได้เลย
เดี๋ยวเอาช่วย
อันนี้โอเค
น่ารักมาก
เป็นไงบ้างคะคุณอ๋อมตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
และ
ตื่นเต้นมาก
นี้เรากำลังทำอะไรต่อคะ
เรากำลังจะขึ้นไปเปลี่ยนลุคที่2กันค่ะทุกคนในช่วงเช้า
โอเคค่ะ ค่ะ
ดูว่าใส่สีอะไรเดากัน
ค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะลุคที่2นะคะ ก็คือเป็นสีดำก็คือจะแบบเป็นสไตล์ของอ๋อมเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบเท่ๆกางเกงยีนอย่างนี้ แต่ว่าก็จะแฝงไปด้วยเลื่อมที่ให้ความแบบหวานเก๋แล้วก็เสื้อตัวนี้ชอบมากนะคะ แบบด้วยโลโก้เขาด้วยอะไรเงี้ยผ้าดีมากๆนี่ลุคนี้ชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ดูทรงผมกัน ตัดกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ
สดๆร้อน
แล้วด้านหลังมีคุณสามีมาเฝ้านะคะ พี่โบกมือสิ ตัดไปเลยค่ะ โชะโชะ ลุคที่2นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นลุคที่ผมชอบ แล้วก็เป็นสีดำอะไรเงี้ย ปกติใส่บ่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทรงผมหรือหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนมีความเป็นแบบเกาหลีหวานๆเพิ่มนิดนึงนะคะ ซึ่งก็จะเป็นหน้าผมที่แบบไม่เคยทำมาก่อน ทุกคนว่าไงน่ารักไหม มีคนมาให้กำลังใจนะคะ มีคนมาให้กำลังใจนะคะ ชอบ
เป็นไหมล่ะ เลิศ
เดี๋ยวเป็นลูกที่สามใช่ไหมคะ
เปลี่ยนชุด 3ค่ะ สีเขียว
ค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นลุคแบบเดรสหวานๆสีเขียว แล้วก็มาด้วยรองเท้าส้นตึกนี่เลย ก็คือแบบสีแดงกุชชี่แน่นอน แบบหวานๆลูกคุณหนูนะคะ ลุคที่3ค่ะ
อันนี้หายตื่นเต้นยังคะ
ก็คือพอลุคเมื่อกี้ happy มากลุคเมื่อกี้นะคะ บอกก่อนลุคนี้ก็คิดว่าต้องหายตื่นเต้นแหละ ลุคแรกอาจจะตื่นเต้นหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชุดไม่ใช่ไซส์ไงคือเราอ้วนเองไม่ใช่ผิดที่เขาผิดที่เรา มีกระเป๋าด้วยนะคะ น่ารักมาก เป็นแบบสีเบจใส่ของได้เยอะมากแล้วก็น้ำหนักเบาหนังดีด้วยค่ะทุกคน
อ๋อมคะอันนี้ชุดที่เท่าไหร่คะ
ชุดที่ 4 ก่อนที่เราจะเบรกทานข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ ชุดลุค3กับลุค4เนี่ยทุกคนเห็นอ๋อมใส่แล้วนึกถึงใคร คอมเมนต์มาบอกกันว่าใจตรงกันหรือเปล่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นผ้ายืดนะคะ เป็นแขนกุดใส่สบายๆ แล้วก็มีคาร์ดิแกนนะคะ ที่เป็นแบบว่าแฝงลายกุชชี่แบบเบาๆ ไม่ตะโกนมาก ผ้าใส่สบายมาก
หลิงหลิงมาก
เป็นสาวหวานเลยนะคะ ทุกคนเขาไม่เคยเห็นอ๋อมลุคนี้แล้วอ๋อมก็ไม่เคยเห็นตัวเองลุคนี้เช่นกัน นี่เราก็ได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
เหนื่อยยังคะ
ยังโอเคอยู่
โอเคค่ะ
รองเท้าแดงเลยลูก เสร็จแล้วนะคะ ค้นพบว่าที่จริงหน้าขวาก็ได้เหมือนกัน ปกติถ่ายหน้าซ้ายตลอด แต่วันนี้พี่โอ๊คบอกว่าหน้าขวาก็ได้ มารอดูลูกว่าหน้าขวาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
อันนี้ทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวก็อันนี้เสร็จไป4ลุคแล้วนะคะ เหลืออีก 3นะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเบรกทานข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็มีถ่ายปก มีถ่ายวิดีโอ แล้วก็อีก3ลุคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันว่าใส่ชุดสีอะไร แล้วก็ถ่ายที่ไหนนะคะทุกคน
ค่ะ ตอนนี้ต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องแข่งกับเวลาเหลือ3ลุคอีก2ชั่วโมง คืออาจจะอ้วนนิดนึง เพราะเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวกะเพรานะคะ หมดเลยด้วย ประเด็น
คุณออมคะ ตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายชุดนี้ข้างบนอีกทีนึง แล้วก็วิดีโอด้วยใช่ไหมคะชุดนี้ ใช่ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ ทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะ ในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ Prestige ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ พี่แพมคือน่ารักมากมาชวนมาถ่าย ตอนแรกคิดว่าแบบพูดจริงปะเนี่ยอะไรอย่างนี้
พี่พามคนสวยค่ะ
ได้รับเกียรติมากๆนะคะ ใช่แล้วก็เรามีตากล้องนะคะแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ตักกี้ชมแล้วชมอีกว่าแบบเก่งมากๆ
โอ้โห
เก่งขนาดไหนต้องรอชมภาพนะคะวันนั้นไม่กดดันไม่กดดัน
สร้างความกดดัน
อันนี้ลุคที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ลุคที่6แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู feel แบบดอกไม้ดอกไม้นี่แบบใสๆมีซับนงซับในนะคะ เครื่องประดับก็ยังเป็นของกุชชี่นะคะกุชชี่ทั้งตัวทั้ง7ลุคเลยค่ะทุกอันนี้ก็จะมาเป็นตัวเองแล้วก็คือแบบผมมีความตึงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าถ่ายเป็นยังไง
อันนี้ชุดที่เท่าไหร่คะคุณออม
ลุคสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีขาวมีซับในนะคะแล้วก็จะมีลายเรียกว่าอะไรลายฉลุนะคะนิดหน่อยนี่ก็จะเป็นสาวหวานเหมือนเดิมโดยรวมก็คือ
อืม
วันนี้ก็จะเป็นลุคแบบหวานๆสไตล์แบบ beachy summer
ผมสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะผมก็จะเป็นลุคที่เท่าไหร่เนี่ยผมสี่ทรงนะคะ
เมคอัพสวยมากค่ะ
เมคอัพสวยมากผมสวยมากนะแม่ตากี้กับพี่บิ๊กนะคะ
อ๋อค่ะสนใจเมคอัพที่ก็ทักไป add ได้นะคะ
ใช่ค่ะจองคิวกันได้เลยค่ะ
เราไปตอบว่ากันอีกทีหนึ่ง
อันนี้ลุคสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะคุณออม
ใช่แล้วค่ะลุคสุดท้ายแล้วทุกคนชอบลุคไหนคอมเมนต์มา 1 2 3 4 5 6 7ว่าชอบลุคไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอใครยังไม่ได้ซื้อนิตยสาร
อืมค่ะ
Prestige ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะไปซื้อได้เลยจะมีรูปอ๋อมอยู่ที่หน้าปกนั่นเองค่ะทุกคนมาหาอ่านกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
จบแล้วนะคะกับการถ่ายวันนี้เดี๋ยวเราจะเหลือถ่ายวิดีโอนะคะเป็นแบบสัมภาษณ์คลิปสั้นแล้วก็สัมภาษณ์อีกทีนึงวันพรุ่งนี้ที่ลงนิตยสารนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้AomOam Channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เสร็จแล้วนะคะกำลังเดินทางไป หาอะไรทานมื้อเย็นนะคะวันนี้ก็ยาวๆไปเลยนะคะ 9:30 จนถึง 5 โมงเย็นนะคะทุกคนยังไงอย่าลืมติดตามนะคะนิตยสาร Prestige นะคะแล้วก็โซเชียลทุกช่องทางของนิตยสาร Prestige เลยนะคะของเดือนพฤษภาคมเดือนเมษเดือนหน้านั่นเองก็คือเดือนนี้แหละที่คลิปออนนะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่นึกถึงอ๋อมแล้วก็ให้เกียรติมาร่วมถ่ายปกในครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็วันนี้นะคะน่ารักมากเพราะว่ามีคุณสามีนะคะมาด้วยนะคะ มานั่งรอเป็นกำลังใจใช่ไหมเมียสวยไหม
ใช่ สุดๆ
โอเคบ๊ายบายทุกคนหวังว่าจะชอบนะคะ